หวัดดีเพื่อนมึงตัดอ้อยไปวะเรียบร้อยเรียบร้อยอย่าไปเผาเด้อเอาเอออ้อยสดอ้อยสดอ่าโอเคโอเค เอออันแกไปโรงงานมือไหนล่ะ
เตะบอลแล้วนี่ล่ะก็สิแก้ไปเลย
เออ
โอ้ยบังแต่เจ้าของแต่บังแดดในกูน้ำแน่หน้าผากกูเหลี่ยมแม่แมบอยู่นี่เอาแสบตาเออบังให้กูน้ำ
เอาละครับผมฟูแลมมาในแผน หลังซีโตนะครับกลางสองโตแล้วก็มีนา โอ้โมเมน อ่าน่าที่เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเนาะตามที่เบิ้งนะครับอ่าบัตรที่นี่ก็คือแผนการของแมนยูของโค้ชแตกแจกแต้มนะครับ ดาราลุมมานะครับอ่าหลังสี่โตครับผมอ่าเป็น สี่ หนึ่ง แล้วก็สอง สองยังครับอ๋อสี่หนึ่งสามสองนะครับเออสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสะดอกเออ
อยากยิงทีมเก่าเอ้ยผ่านกูไปก่อนเพื่อนหรอ ศูนย์ให้ทั้งบ้านเด้กูบอกว่าอย่าเผาอ้อยพีเอ็มมันหลาย ตัดอ้อยสดก็บ่ตัด เดี๋ยวฟ้าไปตัดท่อเตะฟ้าไปตัดอีก
เอาน้องๆเกมแรกแหกหมานให้อ้ายนะเด้อเฮ็ดเสียหนานะเว้ย
จับขวด เอ้าชิงอยู่ตั้งโดนโบ้ยบักไหนเขากูซาดแม่มันซื้อนี่ละสัว ว้ายสาดจ้า โดดขามแม่งได้ไงวะโอ้ยสัตว์ก่อนได้เปรียบ เสียเหลี่ยมพี่แล้วไอ้น้องไปซ้อมมาใหม่ เคลียร์เบาๆแล้วก็ซาดแม่งเต็มคอซื่อๆเนี่ย บ้ามึงเอ้ยมึงบ่เข้าใจเกมเลยซ้อมมาเป็นอาทิตย์โอ้ยกูหุนหวยด้วยจำชื่อผมไว้ ผมยิงแมนอยู่ อ้ายสะใจ น้ำก่อนได้เปรียบ บอกแล้ว แรกๆซุ่มผมเก่ง ขอกระชากไปดูแม่งเอ้ยบ่ผ่าน ศูนย์หน้าแลอะไรอีกโอ้ยกรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครึ่งแรก ครับผม
แม่งเอ้ยค่าตูกูลอยก็ลั่นบ่มีโอกาสแม้แต่ห่างขายิง ทั้งศูนย์ในทั้งบ้านทั้งศูนย์ให้หมู่บ่ส่งให้ยิงจักเทื่อสวนคันบอกพื้นเรื่องอ้อยนี่คันบ่เผานี่มันตัดยากได้จัดมึงว่าบ่เฮ้อแต่ว่าคันเผาไปแล้วโรงงานบ่รับบัดนี้ซวยเลยกูสุดยอดน้องเล่นตามแผนที่คุยกันไว้เออเข้าใจบ่เล่นเนาะเป็นไปได้ออกเลยไก่แน่เลี้ยงไม่ยิงเลยก็ได้เข้าใจว่าน้อง เอาสั้นบ่ครับโค้ชเออตามนั้นเลยครับผม
สิบเจ็ดออกแปดเข้าครับฟูแลมเปลี่ยนตัวครับ
บ่แมนแปดออกสิบเจ็ดเข่าเจ้ายกป้ายผิดทางลงมาเดี๋ยวกูดันขึ้นเองเพี้ยน
เฮ้ยแต่เก่าฟรีคิกระยะนี่กูบ่เคยผ่านนะ
โค้งตามแผน กูยิงดอลลาร์ลุมมา ได้ยังไงวะโอ้ยเพื่อนมึงยัดได้ยังไง เดี๋ยวมาดอลลาร์ลุมมาได้นะเธอมาเมื่อแม่มกูบ่สนดอกกูสัตว์แล้ว จ้าจ้า
ขอวางเท้าด้วยความบรรจงแล้วก็โค้งเอาสามเหลี่ยมแม่มันจะเจอเลยล่ะค่ะ โอ้ยกำแพงบ่โดดบอกกะหวานจวยตัว เป็นไปตามแผนที่คุยกันไว้จำนากูไว้เพียน โหดอีหลีฟรีคิกลูกนี่เอาเฮ้ยเปลี่ยนแล้วบ่เออเอากูไปอุดนะครับตัวเมื่อยโคตรครับเปลี่ยนกูออกเสยวะ
ฟ้าออกมาเร็วๆขโมยปัญญายิ่งกูยิ่งเองออกมาเดี๋ยวกูเข้าไปเอง
ไปเลยดันขึ้นไปเลย
จำไว้ เบิ้งกูไว้ลงมาเพื่อความกระหายสิทำประตู
หลอกแบบดิจิตอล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 หลอกแบบดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลต่อต่อสัตว์แม่มันซื่อเนี่ยโอ้ยบอกไก่เคียงเลย เฮ้ยสูนให้เจ้าของเด้อ มูก็ด่ากูว่าบ่ทรงอีก
มึงสิเลี้ยงเขาคุณบ่โคตรแม่มึงเอ้ยสุนี่ดันขึ้นไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูย้อนไปให้เอง
ทีมถึงนำสองศูนย์แต่กูขอซับขาหลอกก่อนเดี๋ยวก็ไหลให้ละมุดจะได้สัตว์แม่งเต็มคอเลยเป็น <laughs> ชาใจครับ ทีมถึงนำก็สั่งกูเอาเทไว้ก่อนซับหลอกแล้วก็ไหลซื่อๆเนี่ยสับขาหลอกแอดซิด <laughs> ละมุดซัดเต็มคอลูกนี้หวานจ้วยจ้วย
โคตร ยืนตาเป็นหอบยังเอามันบ่อยู่อยู่บักละมุดบักเดียวนึง
ชิงขึ้นมงได้เอาแล้วไว้ลูกนี่กระชากไปหลอกยิงจะแลบลุดก็จะไหลเก่าเสยวะ <laughs> ขอกอดโคตรนะครับผมยิงทีมเก่ากับยิงแมนยูได้ครับมาโคตร <laughs> เออมึงอย่าไปดีใจใกล้กองเชียร์เด้อเออครับผม
Set for this own goal. They'll be frustrated to concede like that. It's quite unfortunate, really.
ยิงทีแรกทรงสีบ่เข่าถึกหัวเขาไอ้เต๋าเข่าจ้อย <laughs> สะใจครับ อ้าวเปลี่ยนตัวบ่เออครับผมผมลงมาใหม่ครับ เอาละมุดเพื่อนตีเสมอไล่มาจากลูกนะนะได้เลยเพื่อนโอ้โหมันปัดแม่มันได้ไหนวะ
ยิงสำนีบ่ได้ดักกูดอก
ฮากิมีมึงแลนไปบอกกันปีกให้นะว่าโยนเขาสูงๆก็ได้เออให้เขามงกับไอ้มงหรือให้จังไหนก็คดเอาไหลไปก็ได้โบดเปิด ผมเริ่มไม่เข้าใจครับโบดโอ้ยเนาะเอาเบนจามินเอาไหมเพื่อนกูไหลให้นิโก้ยิงแม่มันซื่อๆนี่แหละครับ <laughs> ไหลมาแล้วสามสอง นิโก้ครับผมสาใจตามแผนตามแผนน้องใส่กี่เมียไปบอกมันไหมครับกดผมเข้าใจแล้วครับไปบอกมันเดี๋ยวนี้ครับผม
Well, we can see it again now, and what a wonderfully weighted pass this is. It is perfect. And then through on goal, never really had
ไหลมาจอขนาดนี้ปล่อยอีพอรอดอยู่ตัว <laughs> ระยะหาหลามีแต่หมาเท่านั้นแหละครับยิ่งบ่เขามันต้องจังเสีย ตามแผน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 
เอาเพื่อนโอกาสตีเสมอมาแล้วกูซัดแม่งโอ้โห เสียดายก็ เอ้ยบ่ปันไข่กูเนี่ยเนาะ เฮ้ยเสียดายครับผม
Close game, really competitive.
อ้าวเปิดช่องกันไหลให้มูตัวอ้าวมาทำไมมามาเบียดเบียดกูเบียดกูบ่เข้าดอกก็ฟังแม่มันซื้อนี่แล้วก็บอกมาโอ้โห สะใจโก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  เออหัวเขาเลิน มาไผ่โยนหินแห่เขามาวะป้าสัจศอกครับโคตรเล็บครับทั้งเล็บทั้งศอกสัวตากูถอยก่อนเพื่อนบ่ถอยมันสะใจโอ้โห สนามแมนยู
Here we can see it again. He hits it so
มาเด็กน้อยเกิดมือว่านนี่มาเบียดกูได้ยังไงสัมบักโคบาซี่นะ <laughs> เอาไอ้บ่ลงดอกหำไปศึกมาใหม่เอ้ยไม่ใช่ฝึกมาใหม่นะ <laughs> แข็งโป๊กครับผม <laughs> เบียดบ่เข้าดอกน้อง โคตรสั่งมาให้เปิดให้มันตีลังกายิงแม่มันจะโอ้โห คือบ่เข้าให้แน่วะเฮ้ยเสียดาย แม่เอ้ยเป่าปากปูดแล้วกู ให้มันเข่าวางยาเนี่ยกูเสียรังวัดแท้วะ <laughs> ตีลังกายิงใส่กูอยู่ฮะ ดันขึ้นไปเพื่อนเดี๋ยวโยนขึ้นไปไหมโอ้ยังเสียวสันหลังมาทันเศร้าอยู่โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาแมนยูแพ้ฟูแลมสี่ประตูต่อสองครับผม <laughs> ภาษาแมนยู <laughs> ชนะเฉยมาเพื่อน
โคตรหน่อไหมอย่ามาเก๋าโคตรแตก <laughs> มาเทียบกันไม่ได้ดอกน้อง <laughs> ฝึกมาไหม
มาจับเบิ้งผมแล้วครับแข็งปานหินครับผม <laughs> โป๊กครับผม เป็นไดเพี้ยนว่ากูสุดยอดวะไอ้เบียดกูนี่ซ้ำเบียดต่อนะว่าซื้อสา <laughs> โอ้สุดยอดครับเพื่อน สุดยอดดีเลยครับไอ้ <laughs> เหนียวเจ้านี่แข็งโป๊กนะครับนะ
เออแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยกินง่ายโพดเตะกับแมนยูหรือเตะกับมีหยังมาสัว <laughs> จิบจิบ
เฮ้ยเพื่อนบอลเตะแล้วแล้วเดี๋ยวกูแก้วไว้ไปโรงงานก่อนเนอะเออไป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 โชคดีเพื่อนโชคดีได้เผาบ่ล่ะบ่บ่บ่เออดีดีสนามแมนยูมีหยังสิบอกกับแฟนบอลบ่ครับโค้ชครับผมต่อมาให้จักสิบแมนยูนะโค้ชหน้าไม่บ่ได้แดกผมหรอกครับ
โอ้แต่กับนัดแรกแท้ที่สิแหกหมานยังได้ยังแหกโค้งยังสั่นครับผมโอ้ ยเจ็บปวดบ่ครับโค้ชครับเป็นยังไงครับซื้อมาก็ตั้งหลายแล้วมันยังบ่เข้าแผนอยู่บ่ครับลูกทีมที่ซื้อมาเบิดหลายร้อยล้านแล้วนะครับผมว่านี่ครับ
ผมก็รู้สึกประหลาดใจคือกันครับว่านักเตะระดับนี้ไปยังซ้อมใส่กันแล้วมันก็ยังบ่เข้ากันผมก็ต้องฝึกให้มันหลายขึ้นครับ
มันเป็นไปได้บ่ครับโค้ชว่ามิลิเตานี่เป็นห่วงเรื่องล้านล้านอ้อยที่อยู่บ้านเนี่ยไปจูดแล้วบัดนี้เขาบ่เอาเขาโรงงานนี่มีส่วนบ่ครับผม
จริงๆแล้วนี่นักเตะบราซิลเพิ่นกับพากันปลูกอ้อยนะครับรวมทั้งทั้งบ้านผมกับปลูกคือกัน <laughs> กับบ่พากันเผาดอกครับผมบอกเขาแล้วครับ
ครับผมเอ่อก็ฝากโค้ชแท็กบอกลูกทีมนะครับว่าสิเป็นเตาหรือว่าสิเป็นเอ็นลิกมาบ่ให้เผาอ้อยนะครับเด้อโค้ชครับผม
ครับครับผมผมบอกว่าเอาค่าเหนื่อยที่ได้หลายๆหันไปซื้อเครื่องตัดอ้อยนะครับตัดอ้อยสดครับเข้าโรงงานครับ
ครับโค้ชแท็กครับนัดแรกแหกโค้งนัดต่อไปขอให้
ขอบคุณหลายๆครับต้องซ้อมกันเล็กน้อยครับ